โอ้โหฮะเช้าวันศุกร์ สุขกายสบายใจอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มันสุดยอดไปเลยฮะ จิบกาแฟท่ามกลางดงดอกไม้ฮะสวยงามมาก สวัสดีครับ เช้าเช้ามุมกาแฟ ในธรรมชาติกับน้าเล็กฮะ นี่ฮะ ธรรมชาติสวยงามเลย อยู่ในสวนดอกไม้ฮะ เนี่ย สบายกายสบายใจฮะ ไม่ต้องไปคิดถึงใครฮะคิดถึงตัวเองฮะ มองเห็นรอบกายเราเนี่ย มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย สุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะธรรมชาติสวยๆ เนี่ยบรรยากาศริมคลองฮะ เนี่ย สวนดอกไม้สวยๆตรงนี้ก็เป็นสวนดอกดาวกระจายฮะ เดิมทีปลูกไว้ มันโรยไปแล้วแล้วมันก็ มีเมล็ดเก่า ที่ร่วงลงฮะแล้วก็ เนี่ยออกดอกเพียบเลย ต้นแน่นเลยฮะ อาจจะไม่สมบูรณ์นะเพราะว่ามัน ถือว่ามันแน่นเกินไป แต่ว่า ความเขียวของใบเขาเนี่ย แค่ความเขียวมันก็สวยงามแล้ว เห็นไหม มีดอกสีเหลืองมา เติมแต่งนิดหนึ่งนะ ก็สวยงามเลย นี่คือดอก ดาวกระจายสีเหลืองนะ แล้วโซนตรงนี้ เป็นโซนของดอกบานชื่น โอ้โหเนี่ย ไม้ไทยๆเราปลูกไว้แบบนี้ละ เป็นพื้นเขียวสวยงามไปหมดเลย เพียงแต่ว่า มันแน่นเกินไปฮะ มันอาจทำให้ความสมบูรณ์ของดอกมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่สองนะ แต่ว่าก็เริ่มออกดอกกันแล้ว เนี่ย สี แดงๆฮะสีชมพูนะ เริ่มทยอยออกดอกกันแล้วนะต้นเล็กๆ อีกไม่นานโซนนี้ ก็จะกลายเป็น ดงดอกบานชื่นและตรงนั้นก็จะกลายเป็น ดงดอก ดาวกระจายนะ นี่แหละ ธรรมชาติสวยๆที่เราสามารถสร้างขึ้นได้นะ เลยไปตรงนู้นก็จะเป็น ดงดอก ว่านสี่ทิศ โอ้โห สวยงามสุดๆเลย นี่แหละมุมกาแฟเช้านี้บรรยากาศดีๆ นะก็เก็บมาฝากทุกๆคนครับ สวัสดีครับ